เตรียมพบกับปรากฏการณ์ครั้งใหญ่ ครั้งแรกของประเทศ ปรากฏการณ์ฉีกกรอบโควต้านักเรียนแพทย์ เส้นทางใหม่สู่การเป็นนักเรียนแพทย์
คุณสมบัติของคนที่จะสมัครก็ต้องมองตัวเองนะครับนะแต่ในระดับเบื้องต้นที่จะสมัครเข้ามาแข่งขันเนี่ยผมคิดว่าหนึ่งก็คือต้องเป็นนักเรียนชั้นมัธยมที่หกนะครับ แล้วก็ต้องมีเกรดนะ มากกว่าสามนะครับไม่ต่ำกว่าสาม สามจุดศูนย์ศูนย์ขึ้นไป ซึ่งจะสมัครเข้าโครงการนี้ได้เพราะไม่งั้นมันก็จะหลากหลายมากเกินไปนะครับเราก็เลยอยากจะให้คนที่เรียกว่าพร้อมที่จะเข้ามาแข่งเนี่ยมามาดูกันดีกว่านะครับก็มีสองข้อนะฮะที่สำคัญแล้วก็ เรียกว่ามีความรู้ความสามารถก็มานะครับอยากจะเป็นแพทย์รามาธิบดีก็เข้ามาได้ครับ <laughs> ครับผมผมคิดว่าหนึ่งถ้าถ้าอยากจะเป็นหมออยากจะเป็นแพทย์เนี่ย โครงการนี้เป็นโครงการที่น่าสนใจเพราะว่าท่านจะได้เป็นหมอที่ที่เรียกว่าทางคณะแพทย์เขาอยากได้ ไม่ใช่ ได้เฉพาะคนที่สอบเก่งมานะครับซึ่งเขาอาจจะไม่ไม่อยากจะเป็นเป็นหมอก็ได้ ชีวิตการเป็นแพทย์เนี่ยเขาจะต้องดูแลคนไข้ต้องมีเวลาให้กับผู้ป่วยต้องเสียสละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาชอบแล้วก็อยากจะอยู่ในอาชีพนี้ผมคิดว่าอันนี้เป็นทางเลือกที่ดีนะ
ร่วมค้นหาไปด้วยกัน Rama Search สองพันสิบสอง สนับสนุนโดยแลตตาซอย ติดตามรายละเอียดได้ที่